ลงมา นั่งลงไป
แม่
เนียนกริบ วันนี้แกต้องขอเงินให้ได้เยอะๆนะอีแก่ ส่วนตัวฉันเนี่ย ก็จะออกไปใช้ชีวิต จากเงินที่ลูกชายสุดที่รักของแกเนี่ยโอนมาให้ไง
ไหนสัญญากับลูกชายแม่ ว่าจะดูแลแม่เป็นอย่างดีแล้วทำไม
ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ใครมันจะไปทำวะดูสภาพตัวเองดิ อี แค่ได้กลิ่นก็จะอ้วกแล้วอะ
ได้โปรดพาแม่กลับบ้านเถิดลูก แค่ทำงานบ้านแม่ก็ไม่ไหวแล้ว แม่ป่วยอีกด้วยนะลูก
ก็ดีแล้วนี่เวลาใครเขาเห็นเนี่ยเขาจะได้สงสารไงจะได้เงินเยอะๆ
ไปกันเถอะที่รัก
ลูก พาแม่กลับบ้านด้วยนะลูก ไปโปรดเถอะ
โอ้ย อะไรของแกเนี่ยฮะอีแก่ ปกติทุกวันแกก็ทำได้ วันนี้แกเป็นอะไรฮะ ให้ขอทานดีๆไม่ชอบ แกอยากไปเก็บขี้ควายไหมฮะ แกฟังฉันไว้เลยนะถ้าวันนี้เงินไม่เต็มกระติก แกไม่ต้องกลับบ้านเข้าใจไหม ถามว่าเข้าใจไหมก็ตอบสิ
จ้า จ้า จ้า
เออ เฮ้ย มีคนมา ทำงานทำงานทำงานทำได้มาทำงานสงสารหน่อย เออ ไปเลยค่ะที่รัก
โอ้เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ ใครขี่รถกูไปวะ งงเลย อะไรวะเนี่ย
นี่พี่ก้าไอโอ๊ตนะวันนี้มันโอนเงินให้แม่ตั้ง 80,000 แน่เราไปหานอนโรงแรม5 ดาวกันดีไหมแล้วก็ ซื้อไวน์แพงๆนอนแช่ในอ่างจากุชี่อุ๊ยแค่คิดก็ฟินแล้วเนาะ ไอโอ๊ตนี่มันโง่เนาะทำงานอย่างวัวอย่างควายหาเงินให้เราใช้อ่ะ
พูดได้ไม่อายปากมึงต้องชดใช้ในสิ่งที่มึงทำกับกูกับแม่กู
พี่ก้า ทำไมวันนี้เงียบๆอ่ะเป็นไรปะ ใครโทรมาวะ เฮ้ย จอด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  พี่ก้ามือถือล่วงจอด โอ๊ย โอ๊ย โอ้ย ไกลเลยอะ ช่างมันเถอะเนาะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ เครื่องใหม่เลยดีกว่าเอา iPhone 18 ไปเลยดีไหม
เอ๊ะมึงกล้าคบซ้อนเหรอ เจอกูแน่
เรามาทำอะไรกันที่นี่อ่ะพี่ก้าเอ้ยว่าบรรยากาศมันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะ อ๋อรู้แล้ว อยากเปลี่ยนเป็นบรรยากาศในป่าใช่ปะล่ะ ตัวสนิยมอย่างนี้ก็ไม่บอกนะเราอะ มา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  วันนี้ใส่ชุดลายเสือดาวมาพอดีเลยอะข้างในอะ เริ่มเลย เอ้า พี่ก้า พี่ก้า ไอพี่ก้า ไอควายก้า ไป